แล้วเป็นพ่อบ้านอะไรดี เป็นพ่อบ้านนี้ดีวะ พ่อบ้านฝั่งธนดิ นี่เป็นพ่อบ้านฝั่งธน บังมาแล้วน้อง ที่บังมาแล้ว ใส่ไงวะเอาอ่ะ บังมาแล้วว่ะ ไอ้หลังเราว่าต่อต้องล้างบางมาแล้ววะ ไม่ไหวเอามาทำอย่างนี้กับ ฝั่งบ้านเราได้ไงวะ ที่ไหนวะ นี่ไง นี่ไงนี่ไงมาดิมาดิมีมีดเหรอมีมีดเหรอกูมีมา เอออย่าสู้คนมีมีดนะทุกคนไอ้มันแก้ผ้าวิ่งต่อยคนอยู่นะฮัลโหลเราจะรู้ได้โอ้ what the hell เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยชิโนนามิคาคุระเฮ้ย what the fuck เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ย น้อง ทำไมวัยหนุ่มไม่มีแบบ มีดาบแบบว่ามีปานเพลิงด้วยวะ ไหมอ่ะไหมอ่ะไหมอ่ะโอ้โหแม่งตีสามทีนอน ที่มาของคำว่าคุกนั่นไม่ใช่ดวงจันทร์ที่กูใฝ่ฝันจะขึ้นไปเหยียบเอาอะเดี๋ยวเราบ้านเดียวกันเราจะไม่ต่อยกันนะ เราบ้านเดียวกันเราห้ามต่อยกันซื้อข้าวหมา What the hell is ข้าวหมา ข้าวหมามึงแดกได้ปะล่ะ แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เททิ้งไปโอ้ยใจเย็นเนี่ยโอ้ยน้อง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  อะไรกูเยอะจัด แม่งผู้ชายปานไฟ แม่งโหดจัดอะ ดู มาดิมาดิมาดิกูกลัวไหมอ่ะกลัวไหมอ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวอย่าเชื่อนะอุ้ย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 น้อง อุ้ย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  นอนไฟเผา อ๋อแล้วฌาปนกิจกูในตัวเลยไง แล้วกูโดนฌาปนกิจในตัวเลยไง นอนเลย นอนตายแบบบัง <laughs> แม่งผู้ชายปลาแม่งโหดเกิน แม่งฆ่าทุกคนที่เข้ามาในคุกเลย นี่นะทุกคนดูนะครับว่าถ้าเกิดเราติดคุกเราจะเจอแบบนี้นะ เราไม่ควร <laughs> เฮ้ยเฮ้ยน้อง อ๋อกูนอนตายเลยอ๋อ กูนอนตายอยู่ในคุกเหรอ ห้ามทะเลาะวิวาท ดูนะครับห้ามทะเลาะวิวาทนะครับ แต่เมื่อกี้แม่งออกคุกมาแม่งใส่กันยับเลยอะ ตีติดเลือดไหลเดี๋ยวนะ คือคุกขายอาวุธต่อ คุกไม่น่าขายอาวุธนะ คุกไม่น่าขายอาวุธนะ เมียฝั่งคลองเตย จะรู้ว่าเมียฝั่งคลองเตย อันนี้น่าจะหนังคนละเรื่องว่ะ ชุดฝั่งธนเฮ้ยเชี่ยกระโดดลงเพื่ออาบน้ำ ไง อาบน้ำก็ต้องมีค่าน้ำใช้ไฟก็ต้องมีค่าไฟ มันเข้าใจปะ มันเข้าใจปะวะ ไอ้ฟุกไปแล้วไอ้ฟุกเป็นเมียไปเป็นเมียเขาตั้งแต่ตอนไหน นะนั่งซักกางเกงในอะ นั่งซักกางเกงในแบบไอ้ฟุกนะ เพื่อขายเขี้ยวเด็กช่างใช้เงิน700ใช้กิ่งไม้70 iron shard 40เฮ้ยใครมา น้องน้องเราบ้านเนี่ยนะอุ้ยผู้คุมคอร์รัปชัน ผู้คุมคอร์รัปชันจุดขายมีเริ่มต้น ทัณฑสถานวัยหนุ่มกลาง เฮ้ยเดี๋ยวใครมันใส่กันอยู่ตรงนั้นวะนะ วะ โอเคกูซื้อข้าวหมาก่อน น้อง พี่ขอข้าวหมาฟรี มาม่าน้ำเย็น ราคา30ฟรีเหรอเชี่ยมาม่าน้ำเย็น เอาวะกินข้าวก่อนวะเดี๋ยวนั่งไม่ได้เดี๋ยวคนในคุกก็ยืนกินกันเหรอ คนในคุกก็ยืนกินอย่างนี้เหรอกินท่านี้วะ นี่ไงกินอะไร เฮ้ยน้องน้องใจเย็น ของดีในคุกให้โซปิงบอกมาเหรอ ให้โซปิงเคยติดคุกเหรอ ให้โซปิงเคยติดคุกด้วยเหรอ ไม่รู้นี่